สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ID line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ วันนี้มาพบกับ อี พี พิเศษนะพี่สมเด็จทุกรายการนะครับจำนวน ยี่สิบสี่ องค์นะครับ องค์ละ เจ็ดร้อย บาทนะพี่ องค์ละ เจ็ดร้อย บาท แต่ค่าซื้อ สอง องค์ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่ว่า หนึ่ง องค์หรือ สอง องค์นะครับ หรือว่าจะเหมายกถาดก็คุยราคากันได้นะครับ ในราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับ เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ ดูนะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่ดูครับ เนื้อมวลสารก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองนะครับ ดูนะครับ โอ้เป็นเนื้อก้นครกแน่เลยพี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูครับเนื้อแตกลายงาเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่ดูครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับเป็นสมเด็จองค์ที่สองนะครับ รายการต่อมาครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่สามนะครับ โอ้โหเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยครับ เก่าๆเลยพี่ เลี่ยมสองชั้นด้วยนะพี่ ดูพี่เดี๋ยวถือกล้องให้ดูนะครับ โอ้โหเนื้อมันมากเลยพี่ ดูครับ ผมดูเป็นอ่าแขนกว้างงี้อ่าเป็นพิมพ์เจดีนะพี่ผมดูเป็นพิมพ์เจดีนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันนะพี่ เนื้อเก่ามันมากเลยพี่เนื้อเก่ามันมากเลยพี่ดูนะครับ ข้างในไม่รู้ว่าเป็นเงินหรือเป็นอะไรนะพี่ดูดูนะพี่ประมาณนี้นะพี่ดูนะครับ เลขสามนะพี่เลขสามต่อไปเลขสี่นะครับ อันนี้ก็พิมพ์อ่าอันนี้พิมพ์ เจ ดี เหมือนกันนะพี่พิมพ์ เจ ดี โอ้โหพี่ดูเนื้อหานะครับ ดูมวลสารมีก้นสีน้ำตาลสีดำเต็มองค์เลยครับเห็นไหมครับ ดูพี่โอ้โหดูครับพี่มวลสารเต็มองค์เลยพี่ดูนะครับโอ้โหเหมือนเนื้อก้นครกเลยพี่มันๆเลยพี่เป็นองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเป็นอ่าสมเด็จอ่าเกศชโยพิมพ์หกชั้นนะครับ ดูครับ อกตลอดนะครับ ดูนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เลี่ยมกรอบ เก็บเนื้ออย่างดีพี่เลี่ยมกรอบเก็บเนื้ออย่างดีเลยนะครับ ดูนะครับ เป็นองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกก็เป็นอ่า ผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับโห คราบเต้าหู้เต็มเลยพี่ คราบกุคราบเต้าหู้นะพี่เต็มเลยนะครับ แป้งนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่ดูครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่เนื้อตุบตับดีจังเลยนะครับ เป็นองค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ โอ้โหองค์นี้พี่เนื้อสวยมากพี่เนื้อมันมากเลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อแตกลายงาเต็มเลยพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เอาไป องค์ที่เจ็ดนะพี่ต่อไปองค์ที่แปดแล้วนะพี่องค์ต่อไปองค์ที่แปดแล้วอันนี้เป็น พิมพ์อ่า เส้นได้พี่โอ้โหองค์นี้เนื้อเหมือนบางขุนพรหมเลยพี่ดูนะครับ คราบกุ คราบเต้าหู้คราบแป้งเต็มองค์เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นองค์ที่แปดนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านะพี่ย้ำนะพี่องค์ละ หนึ่งพันเอ้ยองค์ละเจ็ดร้อยคู่ละหนึ่งพันสองร้อยนะพี่พูดราคาผิดไปแล้วครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ โอ้โหโคตรเก่าพี่ดูนะครับ เก่ามากพี่เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อเก่าๆทุกองค์เลยนะพี่เนื้อเก่าๆทุกองค์เลยครับ เป็นองค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะพี่ดูนะครับ อือ ดูครับ มวลสารนะพี่ก้อนใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เป็นองค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะครับ โอ้ดูคาบกุคาบเบ้านะพี่เอ้ยครับเรียกคาบกุคาบเต้าหู้นะพี่ไม่ใช่คาบเบ้านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบสองครับ ดูนะครับ โอ้โห เนื้อหามวลสารนะครับ ดูนะพี่ เป็นเนื้อก้นครกนะพี่เนื้อก้นครกนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่ดูครับมวลสาร เต็มทั่วองค์เลยพี่ โอ้โห สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปสิบสามนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ คราบเต้าหู้คราบแป้งเต็มองค์เลยพี่ดูครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมประมาณนี้เลยพี่สวยเดิมประมาณนี้เลยนะครับ สิบสามนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ อันนี้เป็นฐานแซมนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะพี่ดูนะครับ ดูครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ พิมพ์คมชัดเลยนะครับ สวยงามมากเลยพี่พิมพ์สวยงามมากเลยนะครับ ดูนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นองค์ที่สิบห้านะครับ โอ้โหดูเนื้อครับ เนื้อมันมากเลยพี่ดูครับ เนื้อมันมากเลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นองค์ที่สิบห้านะครับ ต่อไปสิบหกนะครับ สิบหกนะครับ ดูนะครับ โอ้โห พี่ดูครับแต่ละองค์นะครับ อันนี้มีเส้นนะพี่ มีเส้นเหมือนเส้นพรมนะครับ รองนั่งด้วยนะครับ ดูนะครับ อันนี้มีก้อนสีเขียวด้วย มีก้อนสีดำ สีน้ำตาลนะครับ ดูครับ ก้อนสีดำ สีน้ำตาลที่หน้าอกนะครับ ดูครับ เห็นนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้ครับ อันเนี้ยเขาแกะมาจากเลี่ยมกรอบไม่เงินก็ทองนะพี่ เป็นองค์ที่สิบหกนะครับ ต่อไปสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเป็นพิมพ์เจดีนะพี่ดูเนื้อหานะครับ อย่างมันเลยนะพี่ดูครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็นสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปสิบแปดนะครับ สิบแปดนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ อ่า พิมพ์เจดีนะครับ พิมพ์เจดีนะครับ ดูนะครับ เยอะมากพี่พิมพ์แต่เราแบบผมไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะพี่ ดูนะครับ พิมพ์เจดีก็มีเป็นสิบพิมพ์นะครับพี่ ดูเนื้อหานะพี่มันๆเลยนะครับ เป็นสิบแปดนะครับ ต่อไปสิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับ สิบเก้านะพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ ดูนะครับ เนื้อหามันๆเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ เม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ต่อไปยี่สิบนะพี่ อ่า อันนี้เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยพี่ดูนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ดูพี่คราบเต้าหู้คราบกุเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูนะครับ เนื้อหามันๆแบบนี้เลยพี่ เนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นองค์ที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะพี่ดูนะครับ มีเม็ดตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ นะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ องค์รุ่นเนี้ย ไอพิมพ์เนี้ย เห็นครูสลาคล้องอยู่นะพี่ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปยี่สิบสองนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ดูนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นบางขุนพรหมแน่นอนพี่ดูคราบกุนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เป็นอ่าองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปยี่สิบสามนะครับ ดูนะครับ โอ้โหดูเนื้อหาพี่ดูมวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับ เนื้อตุบตับดีจังเลยครับพี่ดูครับ ด้านหลังจะเป็นขีดๆอย่างนี้นะพี่ดูครับเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ เป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปเป็นองค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังมีตาวัดนะครับ อันนี้แตกกุเมื่อปีสองพันห้าร้อยนะพี่ แตกกุเมื่อปีสองพันห้าร้อยพี่ ด้านหลังมีตาวัดอย่างนี้เลยพี่เก่าๆเลยนะครับ เป็นองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า พี่ท่านใดสนใจรายการไหน โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับพี่ องค์ละเจ็ดร้อยบาท สององค์ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ วันนี้สวัสดีครับ